ค่ะขอสวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่าน คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะสามข้อแรกก่อนนะคะ
สุภาษิตบทที่สามข้อหนึ่งถึงสาม ลูกเอ๋ยอย่าลืมคำสอนของข้าแต่ให้ใจของเจ้าเฝ้ารักษาบัญญัติของข้า เพราะสิ่งเหล่านี้จะเพิ่มวันเดือนปีของชีวิตให้ยืนยาวและทวีความสมบูรณ์พูนสุขแก่เจ้า อย่าให้ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ทอดทิ้งเจ้า จงพันมันไว้รอบคอของเจ้า จงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า
ค่ะขอบคุณมาก คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มายังเราในเช้าวันนี้ก็จะจะแบ่งปันในหัวข้อที่ว่าอย่าลืม พระเจ้าต้องการที่จะให้เราวางใจในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเรา และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง สถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในโลกนี้หลายครั้งเราก็จดจ่ออยู่ที่สถานการณ์ทำให้เราลืมพระวจนะ วันนี้พระเจ้าก็เลยนะอยากจะเตือนให้เราตระหนักเรื่องนี้ก็คือว่าอย่าลืมสิ่งที่พระเจ้าเตือนเราสอนเรา อย่าลืมคำสั่งสอนของพระเจ้า อย่าลืมพระวจนะคำของพระเจ้านั่นเอง ที่พระเจ้าสอนเราเพื่อเราจะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ เราจึงไม่โฟกัสหรือว่าจดจ่ออยู่ที่สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ร้ายๆ เพื่อเราจะสามารถที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านั้นได้ เราจะชนะมันได้โดยที่เราพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ พึ่งพาพระคำของพระเจ้า บางครั้งเราเห็นผู้คนมากมาย แม้แต่คริสเตียนเองก็ไม่ได้เลือกที่จะมีความสุข เพราะประสบการณ์ที่เขาเผชิญนั้นทำให้เขาอยู่ในบรรยากาศที่ไม่มีความสุข ไม่มีสันติสุข แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เขาพยายามที่จะทำให้สิ่งที่มากระทบ หรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเขาขาดสันติสุข ขาดความสุข แล้วก็เป็นเหยื่อของอาการหงุดหงิด หรือไม่ก็โทษสถานการณ์ หรือไม่ก็โทษคนอื่น เมื่อเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้าย ชีวิตของเราจริงๆ เมื่อเราพบกับพระเจ้า เราสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ เพราะฉะนั้นอย่าลืม อย่าลืมพระคำของพระเจ้าตอนนี้ ที่ท่านอัครทูตเปาโลบอกกับเราชัดเจนว่า อย่าให้เราเผชิญกับปัญหาด้วยประสบการณ์ของเรา แต่เราเผชิญกับปัญหา เผชิญทุกสิ่ง ที่เป็นปัญหาประเดประดังเข้ามาในชีวิตของท่าน โดยการที่เราไม่ลืมพระคำ ค้นหาคำตอบจากพระคำของพระเจ้านั่นคือการที่เราเลือกที่จะมีสันติสุข ไม่มีอะไรที่นะคะพระเจ้าทำไม่ได้ ถ้าเราค้นหาความสุขหรือสันติสุขที่แท้จริง ก็คือเรามีพระคำ เราเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามพระดำรัสของพระเจ้า ไม่ลืมพระวจนะ เรียนรู้ในการที่จะวางใจในพระเจ้าเป็นการที่เราเลือกที่จะมีความสุขเลือกที่จะมีสันติสุขและเพลิดเพลินกับชีวิตไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระคำของพระเจ้าผดุงโลกพระคำของพระเจ้าทำให้เรามีสันติสุขพระคำของพระเจ้ามีคำตอบพระคำในหนังสือยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
พี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง
พระคำของพระเจ้ากล่าวว่าให้ถือเป็นเรื่องน่ายินดีเมื่อเราต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยากลำบากเราต้องเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระเจ้าและใช้พระคำเรียนรู้ในการที่จะวางใจในพระเจ้าโดยการที่เราใช้พระคำของพระเจ้าในการต่อสู้กับปัญหาสำหรับการที่เราค้นหาคำตอบของชีวิตพระคำของพระเจ้าให้คำตอบสำหรับทุกปัญหาไว้วางใจในพระคำของพระเจ้า เมื่อเรามีนะฮะปัญหาเมื่อเราเจอปัญหาคำถามเราคิดถึงอะไร เราคิดถึงพระคำหรือเราคิดถึงแต่ปัญหาเราคิดถึงสิ่งร้ายๆสิ่งลบๆหรือเราสงสัยพระคำหรือเรากำลังคิดสับสนเราลืมพระคำของพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเราลืมวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเป็นพระคำของพระเจ้าที่เตือนจิตใจของเราเตือนชีวิตของเราบอกว่าอย่าลืมพระดำรัสของพระเจ้าคำสั่งสอนของพ่อเจ้าก็คือพระเจ้าของเราพระบิดาในสวรรค์ทำไมพระเจ้าให้พระคำเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้ามีคำตอบทำไมพระเจ้าให้พระคำเข้ามาในการดำรงชีวิตของเราถ้าเราสนใจใส่ใจค้นหาคำตอบค้นหาสิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่เราจะนำมาเผชิญกับความยากลำบากในวันนั้นๆเราก็จะเป็นคนที่ได้รับคำตอบพระคำของพระเจ้ามีคำตอบเพื่อเราเพื่อให้เราสามารถไปต่อได้สามารถที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้ถ้าเรามีพระคำของพระเจ้าเราจะมีชัยชนะเสมอพระคำคือสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ปัญหาต่างๆจริงอยู่เรามีปัญหาจริงอยู่เราเผชิญกับปัญหาจริงอยู่เราเผชิญความยากลำบากนั่นคือเวลาที่เราจะต้องการพระคำของพระเจ้าเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราก็อย่าตกใจหรือตระหนกหรือกระวนกระวายหรือเครียดหรือกลัวและสับสนบางคนก็นั่งอยู่ในที่ที่บางแห่งที่ไม่น่าจะไปนั่งคือหมกมุ่นอยู่กับการสงสารตัวเองหรือไปนั่งในที่ที่เขาทำบาปไปนั่งที่ที่ไม่ควรจะไป เราจำเป็นจะต้องค้นหาพระคำเราจำเป็นจะต้องนั่งอยู่กับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าให้พระเจ้าสอนเราให้พระเจ้าพูดกับเราผ่านพระคำ แล้วก็ไม่ต้องไปสงสารตัวเราเอง ไม่ต้องไปเรียกร้องความสงสารจากคนอื่นด้วยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่เพราะว่าพระเจ้ามีคำตอบให้กับเราในพระวจนะ บางครั้งเราต้องการความช่วยเหลือจากมนุษย์นะมนุษย์ก็ช่วยได้แบบจำกัด เขาก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยเราได้ด้วยบางครั้ง แต่พระเจ้าท้าทายเรา อย่าลืมพระดำรัสของพระเจ้า อย่าลืมค้นหาคำตอบที่พระคำ อย่าเครียด อย่ากลัว อย่าสับสน อย่าวุ่นวายใจ สงบแล้วก็ให้เราจดจ่ออยู่ที่พระวจนะ พระคำของพระเจ้าจะทำให้เราประสบการณ์ที่ดียอดเยี่ยม จะเป็นประโยชน์มหาศาล ก็ดีกว่าเรามานั่งหงุดหงิดหรือบางครั้งก็นั่งสงสารตัวเอง บางครั้งก็นั่งบ่น หรือนั่งกล่าวโทษกล่าวร้ายคนนั้นคนนี้ที่ทำไม่ดีต่อเรา วันนี้ถ้าเราคิดถึงพระวจนะ ถ้าเราคิดถึงนะคะพระเจ้าให้เราคิดถึงพระวจนะ เมื่อเราใช้เวลากับการศึกษาการฟังพระวจนะ รู้ไหมว่าพระคำของพระเจ้าเป็นความสว่าง รู้ไหมว่าพระคำของพระเจ้าทำให้เรามีสติปัญญา พระคำของพระเจ้าทำให้เรามีกำลัง ทำให้เราได้รับการชำระสิ่งที่ไม่ดี มารซาตานพยายามที่จะให้เราหลงลืมพระคำ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยพี่น้องนะคะ ช่วยฉันด้วย ที่เราจะไม่หลงลืมพระวจนะ เพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นถ้อยคำที่ผดุงโลก เป็นถ้อยคำที่เยียวยารักษาทั้งบาดแผลทั้งจิตใจ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งเรียกสิ่งที่ไม่มีให้มีขึ้น ถ้าเราไปจดจ่อที่ปัญหา เรากำลังเรียกปัญหาเข้าบ้าน เรียกปัญหาเข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ ให้เราระวัง คิดอะไรก็ได้ตามความคิด เชื่ออะไรก็ได้ตามความเชื่อ วันนี้ขอให้เราเชื่อว่าพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ เพื่อที่จะมาช่วยเราให้รอด จากไม่เพียงแต่จากบึงไฟนรก ไม่เพียงแต่พ้นผีพ้นบาปพ้นมาร แต่พระองค์จะทรงให้เรามีชัยชนะเหนือปัญหาด้วย ขอให้เรามีความเชื่อแบบนั้นว่าปัญหาเป็นบ้านชั่วคราว ไม่ใช่อยู่กับเราตลอดแล้วก็พระเจ้าก็สอนให้เราชื่นชมยินดีต่อความยากลำบาก เพราะว่าถ้าเรามีความชื่นชมยินดี หมายถึงเรากำลังใช้ความเชื่อ หมายถึงเรากำลังมีพระคำของพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะต้องประทานบำเหน็จบำนาญให้กับคนที่สอบผ่าน ให้กับคนที่ไม่ลืมพระคำ พระวจนะคำของพระเจ้ายิ่งกว่าสิ่งใด เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั่นแหละจะเป็นนะอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ และให้เรามีกำลัง ให้เราเข้มแข็งในฝ่ายวิญญาณ ให้เราเผชิญทุกสิ่งได้ เมื่อเราพบพระคำของพระเจ้า เราจะพบพระเจ้า เราจะมีสันติสุข เราจะมีความสุข ให้เราไปที่พระคำ ให้เราค้นหาคำตอบจากพระคำของพระเจ้าสำหรับทุกๆปัญหา สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือการที่พระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของลูกๆของพระองค์ มันพระเจ้าถึงบอกว่าอย่าลืมคำตรัสหรืออย่าลืมคำสั่งสอนของพ่อเจ้า ให้พระคำของพระเจ้าอย่างรากลึกในจิตวิญญาณของท่านนะคะเราถึงจะได้รับการช่วยกู้เราจะชนะเสมอเราจะอยู่ในการดูแลการปกป้องการคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าป่วยได้หายได้ ให้เราค้นหาคำตอบที่พระคำพระคำของพระเจ้าผดุงโลกพระคำของพระเจ้าเยียวยารักษาโรคพระคำของพระเจ้าทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมถ้าลืมเมื่อไหร่เราอาจจะกลายเป็นคนที่ล้มเหลวก็ได้เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเตือนเราในสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง
อย่าลืมนะคะว่าความสามารถของเราเปรียบเทียบกับพระเจ้าไม่ได้จึงอยู่ที่พระเจ้าให้ความสามารถในการดำรงชีวิตให้สติปัญญาให้กำลังให้พลังในการดำรงชีวิตแต่ปัญหาบางอย่างเราก็แก้ไขไม่ได้ความรู้ในโลกนี้ไม่เพียงพอสำหรับการเผชิญภัย พระเจ้าจึงให้พระวจนะคำของพระเจ้าที่จะเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณความรู้ในโลกนี้ก็จะเป็นความรู้ที่ใช้ในโลกนี้ที่ทำให้เรามีความจำกัดด้วย ไม่เพียงพอความรู้ในฝ่ายธรรมชาติเราต้องมีความรู้ในเรื่องฝ่ายวิญญาณก็คือพระวจนะถ้อยคำของพระเจ้านี่แหละ จะทำให้เราไม่ถูกทำลายในโฮเชยาบทที่สี่ข้อที่หกก็บอกกับเราชัดเจนนะคะว่าที่เราถูกทำลายเพราะเราขาดความรู้ความรู้ฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะรักพระวจนะรักพระคำของพระเจ้ากินพระคำของพระเจ้าอ่านพระคำของพระเจ้าไตรตรองตรึกตรองให้พระคำของพระเจ้าไปแทนที่ที่มารซาตานพยายามที่จะกลับมาอีกถ้าเรามีพระคำถ้าเรามีพระวิญญาณมีพระคำของพระเจ้าต้องมีพระวิญญาณด้วยนะคะ เพราะว่าพระวิญญาณเป็นผู้เขียนพระคำเป็นพระเจ้าที่ทรงสถิตอยู่กับเราจะให้พระคำของพระเจ้าเป็นชีวิตเป็นเลมาอย่าให้พระคำของพระเจ้าเป็นแค่ตัวอักษร หรือเป็นความรู้ที่ไม่มีการเปิดเผยสำแดงไม่มีการเจิมก็จะทำให้เราแห้งเหมือนกันเป็นความรู้ที่เป็นวิญญาณศาสนาเท่านั้นแต่ไม่มีชีวิตวันนี้ถ้าเราให้เกียรติพระคำให้เราสนใจแล้วก็ไตร่ตรองศึกษาพระคำขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาช่วยเราเปิดเผยสำแดงพระองค์จะนำถ้อยคำที่อยู่ในสถานการณ์จริงๆว่าสถานการณ์แบบนี้เราเจอปัญหาแบบนี้พระคำตอนไหนที่พระเจ้านำมาเปิดเผยและเมื่อเราเชื่อและทำตามพระคำตอนนั้นเราจะประสบความสำเร็จเราจะชนะผีเราจะชนะบาปเราจะชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ เอเมน เพราะฉะนั้นให้เรารักพระวจนะ ให้เรารักในการที่จะค้นหาคำตอบจากพระวจนะ อย่าให้เราลืมพระวจนะ หรือคำสั่งสอนของพระเจ้า เพื่อเราจะไปดีมาดี เพื่อเราจะเจริญรุ่งเรืองได้ เพื่อเราจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาได้ อย่าลืมนะคะ มารซาตานยังไม่ได้ออกจากโลกนี้ มันกำลังเพ่นพ่าน แล้วก็มันกำลังเมื่อเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมคะ มารซาตานก็ถูกขับออกไปจากเรา และมันก็ไปหาไปที่กันดารน้ำ แล้วมันก็รอจังหวะเวลา เมื่อเราลืมพระคำ เมื่อเราลืมพระเจ้า มันจะกลับมา แล้วมันมาดูว่าบ้านที่มันเคยอาศัยอยู่ คนคนนั้นที่เคยที่มันเคยอยู่กับคนนั้น มันก็จะกลับมาหาคนนั้นอีก มันจะเป็นดุจสิงคำราม วนๆเวียนเวียน ไปไม่ไกล มันจะหาวิธีที่จะกลับมาคืน มันจะหาวิธีที่จะกลับมาที่ที่มันเคยอยู่ก็คือชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องระวังผีเข้าบ้าน ผีเข้ามาในชีวิตของเรา อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่งั้นคนไม่ไหว้ผีหรอก คนเชื่อเรื่องผีมาก คนเชื่อเรื่องลึกลับเร้นลับ เชื่อเรื่องฝ่ายวิญญาณ ในพระคำของพระเจ้าบอกเราชัดเจน ว่าเราจะต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพระคำของพระเจ้าแทนที่มารไม่ให้มันกลับมาแล้วก็เมื่อมันกลับมามันจะเจอพระวิญญาณ มันจะเจอความเชื่อของเรา มันจะเจอพระเยซูคริสต์นั่งในหัวใจบัลลังก์ใจของเรา มันจะเจอชีวิตของเราที่มีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิต นี่คือกฎแทนที่ ถ้าเราไม่ลืมสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรา อย่าลืมคำสั่งสอนของพ่อเจ้า อย่าลืมพระเจ้านั่นเอง ทุกวันขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นอันดับต้นๆในชีวิตของท่าน และเชื่อพระคำแล้วก็ดำเนินชีวิตตามพระคำ อย่าหลงผิดหลงหาย เพราะว่ามารซาตานวนเวียนดุจสิงกำลังนะคะ ถ้าเรามีพระคำเรากำลังมีความคิดแห่งชัยชนะ เรากำลังมีแนวความคิดที่จะชนะ เป็นเส้นทางที่อยู่เส้นทางแห่งชัยชนะนั่นเอง ในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบหกไม่แปลกใจที่พระองค์ตรัสว่าจงให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในตัวท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันและกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น พระคำของพระเจ้าที่อยู่ภายในชีวิตจะทำให้เราเป็นเหมือนสิ่งที่พระคำของพระเจ้ากล่าวไว้ เราต้องสะสมพระดำรัส เราต้องสนใจพระคำของพระเจ้า เพราะพระคำของพระเจ้าเป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเป็นพระเจ้านั่นเอง กำลังแนะนำเราสอนเรา กำลังเป็นความรู้ที่เราจะพึ่งพา และเป็นสิ่งที่เราจะศึกษาและภาวนาแล้วก็เชื่อแล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นไม่เพียงแต่เราได้อ่าน แต่เราจะต้องเชื่อแล้วก็นำมาปฏิบัติ พระคำของพระเจ้าไม่ได้มีเพื่ออ่านแต่มีเพื่อที่จะเอามาเชื่อและก็นำมาปฏิบัติเอาจริงเอาจังและมันจึงจะเห็นผลที่เกิดขึ้นฟังพระคำซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่าฟังครั้งเดียวแล้วก็เบื่อ บางครั้งพี่น้องรู้ไหมว่าเวลาฉันแบ่งปันเสร็จฉันก็ฟังสิ่งที่พระเจ้าพูดพูดผ่านฉันนี่แหละฟังหลายรอบเพื่ออะไรคะเพื่อจะให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปในวิญญาณจึงจะเกิดผล ฟังครั้งเดียวเนี่ยจำไม่ได้หรอกแต่ละเรื่อง เราให้ความสำคัญขนาดนั้นไม่ใช่ว่านิยมชมชอบตัวเองนะคะไม่ใช่อย่างนั้นแต่นะสนใจพระคำที่พระเจ้าตรัสที่พระเจ้าให้ข้อมูลมาบางครั้งเราก็เป็นภาชนะของพระเจ้าทำให้สะอาดไว้รองรับพระคำรอพระคำของพระเจ้าเข้ามาเราก็แค่เป็นภาชนะ และหลังจากนั้นไม่เพียงแต่เราเป็นภาชนะเราจะเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา ต้องเอาพระคำไปใช้ ต้องมีพระคำของพระเจ้าดำรงชีวิต พระคำของพระเจ้าเข้าไปย่อยและทบทวน และให้พระคำของพระเจ้ากลมกลืนไปกับวิญญาณของเรา ฟังสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะพูดกับเราเพื่อที่จะให้กำลังให้สติปัญญาให้คำตอบกับเราให้คำหนุนใจกับเรานั่นคือแนวปฏิบัติเพราะนั้นพระคำของพระเจ้ามีความสามารถที่จะทำให้เกิดความสว่างในวิญญาณของเราพระคำของพระเจ้าจะทำให้เรามีคำตอบมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่สติปัญญาจากเรา จากมนุษย์จากสิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้มาแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระคำของพระเจ้าแก่วิญญาณของเราก็เรียกว่าอยู่ดีๆเราก็ตาสว่างอยู่ดีๆเราก็เกิดปัญญาอยู่ดีๆเราก็อยู่ในนะคำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าท้อเมื่อเราเจอปัญหาอย่าถอย ขอให้เราเชื่อพระคำต่อไป อ่านพระคำกินพระวจนะคำของพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกจนพระคำของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของท่านเอเมนและให้สายตาของเราจดจ้องอยู่ที่พระวจนะหรือเข้าไปสู่ในมิติฝ่ายวิญญาณเข้าไปสู่ในความจริงผ่านทางพระคำของพระเจ้าเราจะพบว่าไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเหลือทุกท่านที่ไม่ลืมพระคำนะคะและก็ดำเนินชีวิตโดยเลือกที่จะค้นหาพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตในจิตวิญญาณฟังแล้วฟังเล่าฟังจนเกิดเป็นจริงเพื่อจะให้พระคำของพระเจ้าเข้าไปในวิญญาณของท่านและไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ เราจากคนที่ไม่มีความสามารถพระเจ้าจะให้ความสามารถจากคนที่ไม่เข้าใจจะเริ่มเข้าใจในการดำรงชีวิตจากที่เราเป็นคนที่หงุดหงิดหรือว่าเป็นคนที่เต็มไปด้วยความสงสัยแล้วก็คิดมาก เราจะกลายเป็นคนไว้วางใจพระเจ้าเพราะว่าพระคำของพระเจ้าจะส่องสว่างในจิตวิญญาณของท่านพระคำของพระเจ้าเป็นจริงยิ่งกว่าสิ่งใด ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าก็บอกกับเราชัดเจน พระเจ้าจะเปิดเผยว่าเราเป็นใครและปัญหานั้นมันคืออะไรและเราจะไปทิศทางไหนพระเจ้าจะเป็นเข็มทิศให้กับเราเมื่อเรามีพระคำพระคำของพระเจ้าจะเป็นโคมสองเท้านี่คือมรดกของผู้เชื่อนี่คือมรดกของคนที่รักพระเจ้าที่สนใจใส่ใจสิ่งที่พระเจ้าตรัส เมื่อพระเจ้าตรัสนั่นคือพระสัญญานั่นคือมรดกของเราเราจะได้รับหรือไม่ได้รับก็ขึ้นอยู่กับเราใส่ใจสนใจไหมเราต้องการพระคำไหมเราให้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นใหญ่ในชีวิตของท่านไหมนะฮะอย่าลืมพระดำรัสของพระเจ้าอย่าลืม แล้วก็อย่าลืม แล้วก็อย่าลืมพระเจ้ามีคำตอบอยู่ที่นั่นไปค้นหาคำตอบด้วยกันที่นั่นเราจะพบความสว่างในเส้นทางที่เราเดินในทุกสิ่งที่เราเผชิญข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระองค์เจ้าค่ะพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ประทานมาให้แก่ข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ที่พระองค์จะทรงโอพระองค์จะนำเข้ามาในใจและเข้ามาอยู่ในวิญญาณและเข้ามาจนออกมาเป็นชีวิตของเรา ปากของเราจะเป่าประกาศพระวจนะพระองค์จะทรงเป็นสง่าราศีในชีวิตของข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ทุกวันเรื่อยไปใครก็แล้วแต่ที่ใส่ใจสนใจพระดำรัสของพระเจ้าพระองค์บอกว่าเขาจะเจริญรุ่งเรืองเขาจะประสบความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเขาจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าถ้าเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งพระเจ้าให้เราเผชิญกับปัญหาได้พระเจ้าให้เรามีสันติสุขได้พระเจ้าให้เราครอบครองได้พระเจ้ามีคำตอบในทุกปัญหาเมื่อเราค้นหาพระคำของพระเจ้าเราไม่ลืมพระดำรัสของพระเจ้าเราไม่หลงลืมพระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าสอนเราเตือนเราเราจะได้รับชัยชนะแน่นอนเราจะเห็นประสบการณ์ฤทธิเดชและอิทธิพลแห่งพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรากระทำกิจภายในเราเราขอบคุณพระเจ้าเราน้อมรับพระวจนะ เราสนใจพระคำของพระเจ้า เราจะไม่ลืมพระวจนะ และเมื่อเราให้เกียรติถ้อยคำของพระเจ้ากำลังใหม่ความเชื่อที่สดใหม่ความสดชื่นในฝ่ายวิญญาณก็จะเกิดขึ้นเราขับไล่วิญญาณแห้งแล้งออกไปเราขับไล่วิญญาณหดหู่ออกไปเราขับไล่วิญญาณปรุงจากคำมืดมนนี้ออกไป ขอให้เราหิวกระหายพระวจนะ ให้เราหิวกระหายหาพระคำของพระเจ้า พระดำรัสของพระเจ้า ไม่ลืมคำสั่งสอนของพระเจ้า เราจะมีชีวิตที่สูงขึ้นได้แน่นอน ชีวิตของคริสเตียนแท้ที่จริง เรามีสิทธิ์เป็นหัวได้ทุกคน เมื่อเราใส่ใจสนใจสิ่งที่พระเจ้าตรัส นั่นคือพระสัญญาและมรดกและคำตอบที่พระเจ้าต้องการให้เราได้รับ จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะตอนนี้เตือนเราสอนเราเพื่อเราจะไม่หลงลืมพระวจนะและไม่พึ่งพาแต่ความรอบรู้ในโลกนี้หรือฝ่ายธรรมชาติฝ่ายของเรา แต่เราจะไปลึกกว่านั้นก็คือให้พระคำของพระเจ้าเป็นใหญ่ เราจะพึ่งพาพระเจ้า เราจะไม่หลงลืมพระดำรัสของพระเจ้า วันนี้เราขอบคุณพระองค์ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้า ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
พรค่ะ
เอเม
อาเมนขอพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณ
น
นะคะ
ค่ะขอพระเจ้าอวยพรค่ะและพี่น้อง
เจ้า ร่วมอาการหวยรัตนา
ค่ะเจ้าอวยพร
ให้ทุก
อาจารย์พลัง
นะคะ
และพี่น้องที่ทุกท่านค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรที่
พระเจ้าเสริมกำลังทุกท่านนะคะ
น้องทุกคนนะ
เต็มล้นเต็มล้น
คะ
พรนะคะ